สามเฒ่าพาเที่ยวไปส่องที่พักวิวสุดเลิศที่หยางซั่ว เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสามเฒ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคนถามมาว่าการเลือกที่พักจะเลือกอย่างไร อาจจากประสบการณ์ของสามเฒ่าพาเที่ยวนะคะ 1. เราดูราคาว่าอยู่ในงบไหม 2. ดูข้อมูลห้องพักที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นอย่างไร ใกล้จุดสถานที่ท่องเที่ยวที่เราวางแผนหรือเปล่า อย่างที่ 3 อันนี้สำคัญเลยนะ ไปดูคะแนนรีวิว แล้วก็ไปอ่านดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง เราจะได้รู้เป็นข้อมูล ไปดูกันว่า Water Mirror Resort Hotel ที่เราเลือกเนี่ย ตรงปกหรือเปล่า
ตื้อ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  นี่เลยจ้า อยู่หน้าห้องเลยจ้า โอ้โห เยอะจริงๆ มีคนเล่นพาราไกลเดอร์ด้วย อยู่ข้างบนเดินเล่นหน้าโรงแรม นี่ค่ะ แค่หน้าโรงแรมคุณก็แบบวิวแบบนี้แล้ว ที่พักตรงเนี่ยที่พักเราเห็นนี่เนี่ยนี่คือที่พักเรา แล้วก็เดินมาดิ ไปเดินดูเที่ยวมีอะไรให้ดู คือทางลงแพ แต่อากาศที่นี่มันฟ้ามันไม่แจ่มมันขมุกขมัวไงไม่รู้ ด้านหน้าของโรงแรมนะจ๊ะ อ่ะมาข้างนี้ดูวิวสิคะ มันจะวิวเขา360 องศาเลยนะคะ นู่นค่ะ มีฝูงเป็ด ธรรมชาติมากเลย มีฝูงกอบัว แล้วก็มีเขากำลังถ่ายทำลำไทเก๊กอยู่ตรงข้างล่าง นู่นนะจ๊ะ อากาศเช้าวันนี้ตอนนี้ 5:50 พระอาทิตย์ขึ้น ดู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  ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ คุ้มกับการที่ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมา สวยมากเลย
อาหารเช้าที่ทางโรงแรมเขาก็จัดให้นะ อร่อยดี
โรงแรมคือนม กล่อง นี่นะจ๊ะ แล้วก็เขาทำก๋วยเตี๋ยวให้คนละชาม
เช็คเอาท์แล้วยังมีของฝากอีก อุ้ย
เป็นขนมครับ ตึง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  จ้ะเปิดกล่องแล้ว เป็นห่อเงี้ยขี้ทูน
แปลกๆแต่ก็อร่อยดี มันเป็นผงผงล้วน
ผงล้วนๆถั่วทุบ
ๆเหมือนเอา ถั่ว มาปั่นมาแบบละเอียดมากเลยอ่ะ
ถ้าคือใครอยากจะอร่อยก็จะได้บอกลองซื้อกินดูยี่ห้อนี้
ก็อร่อยดี